จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกมแห่งความมืดกลายเป็นเกมแห่งความเหม็น เมื่ออยู่ๆเนี่ยก็มีหนุ่มญี่ปุ่นเขาทวีตนะฮะบอกว่าเจอผู้หญิงในงานแข่งการ์ดเกมยูกิและเธอเนี่ยน่าจะเสียใจที่แข่งแพ้ก็เลยกลับบ้านไปกลางคัน แต่ที่ไหนได้ล่ะครับ เธอคนนั้นกลับมาเฉลยบอกว่าเปล่าจ้าที่ฉันกลับไวเนี่ยเป็นเพราะว่าทนกลิ่นเหม็นของเหล่า duelist ไม่ไหวต่างหากเออเรื่องราวนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลคนดูไป ยี่สิบ กว่าล้านครั้งพร้อมยืนยันกันใหญ่เลยนะครับว่ากลิ่นตัว duelist เนี่ยเหม็นจริง แต่สำหรับแว่น Ophtus เนี่ยอันนี้ผมยืนยันเลยนะครับว่าถึกจริงจะใส่เล่นเกมทำงานแข่งการ์ดก็ได้หมด ยิ่งรุ่น Hover สองจุดศูนย์ นี้เนี่ย Ophtus เขาพัฒนาให้เจ๋งยิ่งขึ้นกว่าเดิมใช้วัสดุนิตินอนที่คืนรูปได้ดี แข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบาแถมเพิ่มความยืดหยุ่นบิดงอได้ที่สำคัญเท่เหมือนเดิมฮะมีปรับปรุงทรงแว่นไม่ให้เลื่อนหลุดง่ายด้วยนะตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับลดสองร้อยบาทไปเลยจุกๆและถ้าเกิดว่าใส่โค้ด LuckFast ตอนซื้อด้วยก็จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นสามร้อยบาทเลยอะยังไงใช้โค้ด LuckFast กันเยอะนะครับผมทิ้งลิงก์ Ophtus ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แหละไปตำกันได้คือหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่ายูกิโอเนี่ยมันเป็นเกมการ์ดที่สร้างมาจากการ์ตูนที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยจริงๆเนี่ยมันเป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะครับแล้วก็คนวาดก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยแต่ว่าด้วยความที่เกมการ์ดเนี่ยมันสนุกแล้วก็มีภาคใหม่ออกมาเยอะแยะมากมายเลยมันเลยทำให้การ์ดยูกิเนี่ยมันก็เลยยังเป็นกระแสแล้วก็มีคนเล่นกันอยู่เยอะมากครับแม้ว่าจะออกมานานหลายสิบปีแล้วก็ตามซึ่งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการจัดแข่งกันแบบจริงจังให้เห็นกันอยู่บ่อยๆเลยแหละครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวครั้งนี้มันมาเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาทวีตเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาได้ไปงานแข่งเกมการ์ดยูกิเอาไว้อะครับโดยบอกว่าวันก่อนเนี่ยที่งานแข่งเกม yugioh Master Duel เขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอคนนี้เนี่ยบอกว่าปกติเนี่ยเธอชอบเล่นเกม yugioh Master Duel อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เธอมาเข้าร่วมงานแข่งอย่างเป็นทางการอ่าเจ้าของทวีตนี้นะครับบอกประมาณว่าในงานแข่งเนี่ยมันก็จะมีพวกที่แบบจัดการ์ดโหดๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะซึ่งเธอคนนี้อาจจะไม่คุ้นเคยกับอะไรพวกนี้และทำให้การ์ดของเธอมีพลังไม่พอที่จะเอาชนะมันอืมเขาก็เลยไปกังวลใจเรื่องเธออย่างมากเลยสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือการที่เขาเนี่ยต้องเห็นเธอกลับบ้านกลางคันทั้งที่การแข่งขันมันยังไม่จบเลยเขาเนี่ยก็เลยอยากจะให้เหล่าผู้ชายทั้งหลายนะครับช่วยอ่อนโยนต่อผู้หญิงที่มาแข่งหน่อยนะมันอาจจะฟังดูไม่ดีอะที่เขาพูดแบบนี้แต่ว่าก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เป็นผู้ชายก็ใส่สุดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาอยากจะให้เบามือลงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงหันมาเล่นเกมการ์ดหันมาเป็น duelist กันมากขึ้นเนี่ยมันก็มีแต่จะเป็นเรื่องดีๆกับผู้ชายอย่างเราไม่ใช่เหรอเพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยหวังว่าทุกคนจะช่วยกันทำสิ่งนี้นะอืมนะฮะทวีตไปอย่างนี้ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับก็ดูเหมือนจะดีนะเพราะ community ยูกิเนี่ยมีคนที่ห่วงใยความรู้สึกคนอื่นนู่นนี่นั่นอยากให้บรรยากาศงานแข่งมันสนุกอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ว่าที่ไหนได้ล่ะครับเมื่อความจริงเฉลยทุกอย่างมันกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยนะเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเขารีทวีตข้อความของหนุ่มคนนี้ไป แล้วตอบกลับว่าเธอเนี่ยเห็นข้อความนี้แล้วแล้วก็รู้สึกคุ้นๆนึกถึงตัวเองบางทีเนี่ยผู้ชายคนนี้อาจจะพูดถึงเธออยู่ก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆนะที่เธอกลับบ้านกลางคันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเธอแพ้หรือว่าอะไรนะแต่เธอบอกครับว่าเป็นเพราะเธอทนกลิ่นเหม็นในงานไม่ไหวต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับเศร้าที่แข่งแพ้อะไรสักนิดเลยเออทวีตไว้อย่างนี้นะครับซึ่งด้วยความที่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันกลับตาลปัตรช็อต feel ชนิดที่การไฟฟ้ายังยอมแพ้ขนาดนี้มันเลยทำให้ทวีตของเธอคนนี้กลายเป็นไวรัลทันทีครับมีคนเห็นไปแล้ว ยี่สิบสาม ล้านครั้งรีทวีตไปอีก สองหมื่นแปดพัน กว่าครั้งพร้อมทั้งมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายทั้งเห็นด้วยนะฮะแล้วก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเล่นยูกิโอเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ว่าเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก๋าแต่มันเป็นเรื่องของความสะอาดต่างหากล่ะเออบางคนก็วิเคราะห์ด้วยนะครับว่าพวกเล่นการ์ดเกมยูกิเหล่านี้เนี่ยจะชอบเอาเงินไปทุ่มกับการ์ดหมดจนไม่มีเงินเหลือมาดูแลตัวเองหลายคนก็เลยมีกลิ่นตัวเป็นเอกลักษณ์แบบนี้แหละอืมหรือแบบว่ามาเม้นติดฮานะฮะบอกว่านี่มันเป็นกลยุทธ์โจมตีใส่ตัวผู้เล่นโดยตรงนี่นะโดยหลังจากเรื่องราวนี้มันกลายเป็นไวรัลไปเนี่ยผู้ชายต้นโพสต์คนนั้นนะครับก็ได้ออกมาตอบกลับประเด็นเรื่องกลิ่นตัวนี้ว่า ผมคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าผมอาบน้ำทุกวันมันแสดงถึงความอคตินะถ้าจะบอกว่าคนเล่นยูกิตัวเหม็นทุกคนน่ะมันเป็นการเลือกปฏิบัติแต่ก่อนเนี่ยอาจจะใช่ที่ว่าเรื่องกลิ่นนั้นน่ะมันเป็นปัญหาจริงๆแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็มีมาตรการต่างๆแล้วอย่างเช่นอ่ะติดตั้งเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้ปัญหาเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยมันดีขึ้นมากนะเมื่อเทียบกับแต่ก่อนเพราะงั้นเนี่ยก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีแหละส่วนผู้หญิงที่บอกว่ามีกลิ่นเหม็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเธอไม่เคยไปที่งานจริงๆมาก่อนเลยเพราะงั้นก็เลยมีท่าทีอคติอืมผมรู้สึกว่าคนที่บอกว่าการแข่งขันมันเหม็นเนี่ยเขาเหล่านั้นไม่ได้ข้องเกี่ยวกับวงการยูกิโอจริงๆหรอกเขาอะแค่ใช้หัวข้อนี้เข้ามาโจมตีมากกว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่รังเกียจกลิ่นของร้านการ์ดเกมนะเพราะงั้นผมคิดว่ามันโอเคเออนะฮะประมาณนี้และด้วยความที่เรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ปั่นแบบสุดๆอะมันเลยทำให้หลุดมาจนถึงเป็นข่าวที่ประเทศไทยเราเลยครับคนไทยเนี่ยแชร์เรื่องนี้กันไปหนักมากนะแล้วก็ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันอีกเพียบเลยส่วนใหญ่นะครับคอมเมนต์กันขำๆบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเทคนิคในการเอาชนะคู่ต่อสู้หรือเปล่าเนี่ยโจมตีผู้เล่นโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกว่าเปิดใช้การ์ดกับดักลด life point กันไปรัวๆเลยเออหรือแบบที่พีคเนี่ยก็คือบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกมแห่งความมืดแล้วนะแต่ว่ามันคงเป็นเกมแห่งความเหม็นมากกว่านะไม่ก็เป็นเกมแห่งความเปรี้ยวแทนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางคนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีหน้าหนาวเยอะคนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยจะอาบน้ำกันเท่าไหร่ทำให้มันมีกลิ่นตัวกันง่ายนะโดยอีกหลายคนเนี่ยก็เข้ามาช่วยกันแนะนำวิธีรักษาความสะอาดเบื้องต้นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบอ่ะแนะนำให้ไปอาบน้ำถูสบู่หอมๆให้สะอาดสะอาดใช้โรลออนหรือว่าสเปรย์น้ำหอมอะไรเงี้ยก่อนจะออกจากบ้านนะแต่ว่าก็เตือนๆนะครับว่าอย่าฉีดพวกนี้ทั้งที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะเพราะว่าจะยิ่งทำให้มันมีกลิ่นเหม็นหนักขึ้นกว่าเดิมได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนเหงื่อเยอะเนี่ยกว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยสุดท้ายก็คงจะมีกลิ่นตัวอยู่ดีนั่นแหละเขาก็เลยแนะนำให้คนพวกนี้เนี่ยพกโรลออนหรือว่าน้ำหอมขวดจิ๋วหรือไม่ก็เป็นทิชชู่เนี่ยไว้สำหรับซับเหงื่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องกลิ่นไปได้เยอะเลยส่วนเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยก็มีแนะนำกันด้วยนะครับว่าต้องซักให้สะอาดอย่าใส่ซ้ำนู่นนี่นอกจากนี้เนี่ยชาวเน็ตบางคนที่เห็นเรื่องนี้ก็นึกย้อนไปถึงหลายๆงานนะครับหลายๆอีเวนท์ที่จัดในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างเช่นพวกงานคอสเพลย์งานคอนเสิร์ตหรือว่างานแข่งเกมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็บ่นกันใหญ่เลยว่างานพวกนั้นเนี่ยก็มักจะเจอคนที่กลิ่นตัวแรงด้วยเหมือนกันเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงอยู่บ่อยๆเลยอืมนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนแล้วก็ทำให้เหงื่อออกง่ายด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าคนก็พยายามรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลเรื่องกลิ่นตัวตัวเองให้ดีกันด้วยนะจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนชาวบ้านซึ่งปัญหาเรื่องกลิ่นตัวในงานแข่งเกมการ์ดเนี่ยครับก็เอาจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีมานานแล้วนะถึงขั้นมีการทำอินโฟกราฟิกออกมาเตือนกันเลยนะครับว่าแบบเออให้อาบน้ำหน่อยทำความสะอาดที่นอนบ้างนะมันจะได้ช่วยลดปัญหากลิ่นไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่การแข่งการ์ดเกมยูกิที่อเมริกาเองเนี่ยฮะก็เคยมีการออกกฎอย่างเป็นทางการเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับโดยคนที่ออกเนี่ยก็คือบริษัทที่เป็นคนขายการ์ดยูกิจากญี่ปุ่นเนี่ยแหละฮะซึ่งกฎเนี่ยก็คือบอกว่าผู้เข้าแข่งขันควรต้องรักษาความสะอาดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าของคุณสกปรกหรือว่ามีกลิ่นเหม็นเกินไปเนี่ยคุณสามารถถูกลงโทษได้อืมเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะสถานที่ในการแข่งการ์ดเกมยูกิเนี่ยมันมักจะเป็นพื้นที่ปิดมีความแออัดเนี่ยครับแล้วก็คนรวมตัวกันอยู่เยอะเป็นกลุ่มเป็นก้อนหน่อยครับแล้วพอมันมีเรื่องกลิ่นตัวแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำลายบรรยากาศในการแข่งขันได้ทำให้เกมเนี่ยมันหมดสนุกรบกวนสมาธิผู้เล่นคนอื่นๆแถมเวลาแข่งกันเนี่ยมันก็ใช้เวลานานด้วยยังไงก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดตรงนี้หน่อยอะฮะนะและไอ้ปัญหาเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยมันเหมือนกับว่าฝังรากลึกมานานเป็นสิบ สิบปีแล้วอะครับคือผมลอง search ข้อมูลดูนะแล้วก็เจอว่ามันมีคนมาตั้งกระทู้ใน Reddit ตั้งแต่ เก้า ปีก่อนแล้วนะโดยเขาเนี่ยถามถึงประเด็นนี้เป๊ะเลยแหละครับว่าทำไมในงานแข่งการ์ดเกมยูกิเนี่ยถึงได้กลิ่นเหม็นขนาดนี้นะไปทีไรก็เจอกลิ่นแรงกระแทกจมูกทุกทีอืมซึ่งคำตอบก็คล้ายๆกันเลยเนี่ยแหละครับสมัย เก้า ปีก่อนเนี่ยคนก็มาตอบไว้นะฮะบอกว่าด้วยความที่สถานที่เนี่ยมันก็เป็นเหมือนพื้นที่ปิดอะแถมอยู่กันทีก็อยู่กันหลายชั่วโมงนะการแข่งขันเนี่ยมันก็ตึงเครียดด้วยอะไรด้วยแต่ละคนเนี่ยก็เลยเวลาเล่นไปก็เลยมีการหลั่งเหงื่ออะไรเงี้ยออกมาครับซึ่งต่อให้อาบน้ำไปก่อนเนี่ยยังไงก็เหม็นอยู่ดีนะฮะซึ่งเรื่องสถานที่ในการแข่งขันเนี่ยมันจริงมากๆเลยแหละครับที่เขาบอกว่ามันทั้งแออัดทั้งคนเยอะแยะมากมายเนี่ยอย่างตอนผมไปญี่ปุ่นเองเนี่ยครับตรงโซนขายของเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการกั้นห้องเป็นกระจกใสเลยนะสำหรับไว้แข่งการ์ดยูกิโดยเฉพาะเลยอ่ะเออแบบว่าเป็นห้องใหญ่มากเลยแต่ว่าคนในนั้นก็คือโคตรเยอะอ่ะแบบหลายร้อยคนอัดอยู่ในห้องนั้นนะครับแล้วคือตัวเนี่ยแทบจะนั่งติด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 กันอยู่แล้วต่อให้ห้องมันใหญ่แต่ว่าคนมันก็เยอะมากอยู่ดีอ่ะอืมก็เลยพอเจอเรื่องนี้เนี่ยทำให้รู้เลยครับว่าเออมันก็เป็นไปได้แหละที่แบบว่าในห้องนั้นมันจะมีกลิ่นเหม็นอับจนทนไม่ไหวกันอ่ะเพราะว่าคนก็เยอะจริงแล้วก็แออัดกันจริงๆอะครับแล้วเพื่อนๆเองเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ครับมีใครเคยไปงานอะไรแล้วก็เจอปัญหาเรื่องกลิ่นตัวแบบนี้บ้างไหมก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม Subscribe LuckFast เอาไว้ได้เลยครับ เราจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเอง Subscribe LuckFast เอาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ